สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ฮือฮา หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้าน ส่องเลขหางประทัด เศรษฐี หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้าน แก้บนศาลเจ้าพ่อเสือ รางวัลที่หนึ่ง จุกๆ หญิงอีกคนก็เฮง เปิดที่มาความเฮง หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้าน ชายร่วมพิธีวันเปิดปากเสือ รับโชคก้อนใหญ่ ถูกรางวัลที่หนึ่ง ส่องเลขหางประทัด ถวาย สามหมื่น นัด แก้บนศาลเจ้าพ่อเสือ รางวัลที่หนึ่งจุกๆ หญิงอีกคนก็ดวงเฮง จากกรณีเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกหก เพจ เฟซบุ๊ก มูลนิธิธนาคาร เพิ่มบุญ เป็นองค์กรการเพิ่มการกุศล ศาลเจ้าพ่อเสือ องค์ใหญ่ที่สุดในโลก โพสต์ข้อความว่า รับโชคใหญ่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้าน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกหก ท่าน สุภสรรค์ หนูสวัสดิ์ และครอบครัวได้หมายว่าแก้บน ประทัด สามหมื่น นัด ที่มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญ ศาลเจ้าพ่อเสือ องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ทางด้านถนนกาญจนา จากกรณีที่ท่านได้มาร่วมงาน พิธีเปิดปากเสือ และวันเกิดเจ้าพ่อเสือ มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญ รับโชคก้อนใหญ่ ลอตเตอรี่ สิบเก้า ใบ รางวัลที่หนึ่ง วันนี้ท่านจึงมาแก้บนองค์เจ้าพ่อเสือ ที่มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญ ศาลเจ้าพ่อเสือ องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ทางด้านถนนกาญจนาภิเษก ขอพรองค์เจ้าพ่อเสือ ขอให้ท่านสุภสารหนูสวัสดิ์ และครอบครัว ญาติสนิท มิตรสหายทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงาน การเงิน สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไหน แคล้วคลาดปลอดภัย เฮงเฮง รวยรวย ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขณะที่ล่าสุดวันที่ สามสิบ พฤษภาคม หกหก เพจโพสต์ภาพหญิงสาวดวงเฮงอีกคน ที่มาแก้บนด้วยประทัดหมื่นนัด พร้อมโชว์เลขหางประทัดด้วย โดยเผยว่า แฮชแท็ก อีกหนึ่งท่าน รับโชค แฮชแท็ก ไหว้แก้บน เบื้องต้น รับแจ้ง ขอพรไหว้ได้โชค แฮชแท็ก จุดประทัดหมื่นนัด ถวายองค์เจ้าพ่อเสือ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ